วันนี้เราจะมาแข่งกันนะครับ พิชิตยอดเขากระโจม เส้นทางที่ไม่ใช่คนธรรมดาเขาจะมาได้ ดูซิว่าพวกเขาจะขึ้นไปถึงยอดหรือไม่
กราบสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีพี่บอดี้ของ Ozrealman ทุกคนค่ะ
เฮ้ย
ใครวะน่ะ
ว่าไงแม่
มาไหมเนี่ย
เขากลับมาแล้ว
หวามา
น้อง comeback ไง
comeback เราจะต้อนรับการกลับมาของคุณโดยการที่จะพาคุณมาแข่งรถวิบากขึ้นเขาที่เขาบอกว่าขึ้นยากของราชบุรี
เอาแล้ว
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลย
ใช่ไหม เบอร์หนึ่งของราชบุรีนั่นก็คือเขากระโจมนั่นเองนะคะโดยวันนี้กติกาของเราง่ายมากๆเลยก็คือว่าเราจะมีคนขับรถทั้งหมดสามคนที่จะเป็นคนแข่งใช่ไหม
เบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่ง เออ อ่ะ
แล้วก็จะมีคนซ้อนทั้งหมดสามคนด้วยกันซึ่งคนขับรถหลักๆก็จะมีพี่หน่อง
น้องบางขวางเลสซิ่งครับ
อ่ะ
กูไม่แก๊งหรอกไอ้สัสกูแค่ชอบตีวอ
มากนะเพื่อนนะ
มัสยิดคือเซะ
กูไม่แก๊งหรอกไอ้สัสกูแค่ชอบตีวอ
เออ รอดมาได้
นักแข่งต่างชาติดิ
แต่งตัวไงให้ไม่ไปละหมาดเนี่ยฮะ
มากนะมากนะ
นึกไม่ทัน ไม่ต้องมาจากไหนแล้วไอ้เหี้ยมาไว้ทางเลนนี่แหละ
กูไม่แก๊งหรอกไอ้สัสกูแค่ชอบตีวอ
อ่ะโอเคค่ะก็จะมีคนขับก็คือพี่น้องพี่ชาติแล้วก็ยิ้มนะคะโดยที่พวกเราทั้งสามคนเนี่ยเราต้องมาจับฉลากกันคือพ่อเบลแล้วก็โอเนี่ยจะเป็นคนซ้อนคนออกว่าใครชนะก็คือได้เลือกก่อนว่าอยากจะซ้อนใครคนที่แข่งเนี่ยจะต้องใส่หมวกนี้หมวกกันน็อกที่มี
เออ ไม่ยากแน่นอน อาจจะดูเหมือนปกติ
ที่มีแก้วน้ำอยู่ซึ่งมันเขาเรียกว่าองศามันไม่เท่ากัน
ใครได้ใบนี้นี่โคตรแย่เลยเนี่ย
ข้างไหนข้างไหนข้างนี่
เออ
มันจะต้องประคองสมมตินี่แก้วน้ำอยู่อย่างงี้
อ่า
มึงก็ต้องมึงก็ต้องเงยหน้าอย่างงี้
อย่าให้น้ำหกอ่ะ
เฮ้ย
ใช่โดยที่เราจะใส่น้ำเข้าไปในนี้ครึ่งแก้ว
เต็มไปเลย
เต็มไปเลย
หกคือหกเออ
เปียกปะ
หกคือหก
ต้องเปียกแล้วอยู่ถึงข้างบนถึงข้างบนเหลือแค่ไหนมาวัดกัน
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครที่สามารถเหลือน้ำในแก้วเนี่ยเยอะที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะอ่ะโอเคมาเริ่มเริ่ม
เรื่องของเรื่องที่เรามาที่นี่นะครับมันมีคนคนหนึ่งที่มันเงี่ยนรถอยากได้รถวิบากไม่มีปัญญาซื้อ
อ่า
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
คันนั่งเท่าไหร่นะดาวต้องหูแพงมาก
แสนห้า
เออเอาทำไมแพง
เออ
มีไหม จี พี เอ็กซ์ มีไหม
จีพีเอ็กซ์
จี พี เอ็กซ์ก็ได้นี่ดาวฟรี
ล็อกนี่แหละครับอ๋อขี่ขึ้นได้เหมือนกัน
ดาวศูนย์บาท
ศูนย์บาทผ่อนเป็นไง
ดาวฟรีผ่อนเดือนละไม่ถึงสองพัน
ถูกต้อง
ค่าขี่ขึ้นได้เหมือนกันนะ
โอ้โหสบายสบายนิ่มๆ
โอ้
โอ้นอยอ๊อก โอเคเยลอยู่กับยิ้ม
อ้าว แม่ไอ้เหี้ยฉลาดซะด้วย
เอา
โอ้โหฉลาดเรื่องใช่ป่ะ
เยิ้มเอาหมวกไปไหนหมวกไปไหน
ไม่รู้กูถืออันนี้อยู่อ่ะ
มึงจะเอาไปไหนมึงเอาไปไหน
อันนี้พอดีมากเลยเนี่ย
เอาเอาไปนี่เอาไปนี่
เอาเอา
หนึ่งสองสาม
อ่ะเลือก
ผมอยู่พี่หน่อง
อ้าวโห
หมวกหมวก
เอาแล้ว
ชายชาตรีแล้ว
เออผมอยู่พี่หน่องเลย
ใจถึง
เรื่องหมวก
หมวกหมวก
เฮ้ยใบนี้พี่เจ้ากูถูกต้องแล้ว เหมือนกัน
ไม่ต่าง
ไม่ต่าง
สีดำสีดำ
ไม่ต่าง
โอเคได้คู่แล้ว
อ่ะใส่หมวก
อ่ะทีนี้ เวลาที่แบบผู้ชายเขาแบบจะมีกำลังใจในการขับรถอย่างเงี้ยเออเขาจะต้องเป็นเขาเรียกว่ามีสตรีกอดหลัง
อ๋อ
แบบ
จะเอาจากไหน
มึงมาคนเดียวอ่ะ
จะเอาจากไหนอ่ะ
ไปมาแต่งไป
ฮะ
ฮะ
อ้าว
ไม่ลงทุนเลยหนาวด้วยนะเนี่ย
เอางั้นเหรอ
โอ้หน้าหนาวด้วยเนี่ย
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เอาแล้วชายชาตรีแล้ว
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็น
ชายชาตรีด้วยสุดยอดอ่ะ
โอเคไม่มีใครเห็นนะเอาให้ชัวร์นะ ชัวร์เปล่าไม่มีใครเห็นนะ
เออกูบังไว้แล้วมึงหลับตาดิเออมึงหลับตาไม่เห็นแล้ว
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เออ
อะไร ตูจะขาดด้วยเนี่ย ดึกยังเลย
ใครอ่ะ ตกใจจำพ่อตัวเองไม่ได้
นี่ครับบอกบอกให้น้องเขามองกล้องหน่อยครับ
ครับ
君の虜になってしまえばきっと
เดี๋ยวมองกล้องหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
คอนเกมาก
นี่ import
คนคนญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้
import เลยเนี่ย
ญี่ปุ่น
ลืมลืมตาลืมตาเลยค่ะลืมตาเลย
มึงก็อยู่เฉยๆกันเนี่ยไอ้เหี้ยข้างหลัง
รูดไม่เสร็จสักที
ตัวนี้อ่ะมาแล้ว
โอ้ย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ใครไปเอารุ่นรุ่นดึกพัดพงมาเนี่ย
พี่ชาติลบ น่ากลัว เฮ้ยเหี่ยวเยอะมากเลยปีนี้
แล้วตอนรถกูนะเจ้าหน้าที่ให้ขึ้นเหรอ
มึงไม่อายเขาเหรอวะแต่งตัวให้เหมือนผู้เหมือนคนหน่อยได้ป่ะ
พระจะให้ออกด้วยเนี่ยจากวัดเนี่ยเดี๋ยวก่อน แล้วเดี๋ยวจะต้องผ่านด่านด้วย
รถคุณมีแม่ย่านางสององค์
โอ้ยยี่น่ากลัว
กูขอสละสิทธิ์ได้ไหม
ไม่ใช่แม่ย่านางแล้วผีอื่นมาสิงรถเนี่ยอันตรายนะเนี่ย
แล้วขึ้นยอ
แค่ขับผ่านกูทักทีเดียวแม่งโดดขึ้นรถมาเลย
กูจะเหลือไหมจะปีนี้
โอ้ยพาด้วย
จะเหลือไหมเนี่ย
แพ้ตั้งแต่ออกตัวแล้วเห็นป่ะนี่คู่นี้ โอ้ยอายอาย อายโอ้ยสภาพไม่น่าอาย
สองคนนี้มายืนคู่กันดิยืนคู่กัน
มีไฮเดรซีน ยิ้มยิ้มยิ้มเปิดรถนี่หยิบปืนนี่
ยิงแม่งตายตาย
สาวสาวโดนกูตุ๋ยแกกูสมองกินตุ๋ย
ปล่อยกันเถอะระยะสุดท้าย
มึงเอาไปไล่เสียงผักเอานี่เสียงคือคาคือคา
เหี้ยทุเรศที่ฝ่าย
อะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่คอแห้งอะไรกันเนี่ย พ่อตรงไหมเนี่ย
โอ้โหเหี้ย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 ยังไม่ได้ขึ้นเลยมันหมดแล้วเนี่ย
ตัวเองต้องดูแลตัวเองนะครับ
เอาขนาดไหนครับ
ว้ายว้าย ไอ้เหี้ย ผู้ตัวเองต้องดูแลตัวเองนะครับ
มึงอย่าก้ม
เอาขนาดไหนครับ เอาขนาดไหนครับ
เดี๋ยวไม่ทันไอ้ เหี้ย ไอ้เขาเปียก
เลยเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์ยังไม่ได้ขึ้นหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ย
มึงจะขี่ยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยได้เรื่องบอกก่อนจากเรื่องบอกวันนี้คิดอะไรอยู่วะ
ไปไปไปพร้อมกระโปรง
เอออย่าก้มไงอีกไงอีก
พี่ของร่วงอ่ะ
ฮะของร่วงของร่วงของร่วง
โอ้ยเดี๋ยวผมบอล
กูคือวีรบุรุษนักบิดเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไปแกล้งดิไปแกล้งดิ
Three, two, one, go!
บายบายไปเลยบายบายบาย แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ยกไปเลยเปล่า
โอ้โห ไอ้ตาย กูไม่อยากเห็นภาพอย่างนี้เลย
รถคว่ำแล้วรถคว่ำรถกูรถคว่ำ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เดี๋ยวเปล่า
โอเคเปล่า
แล้วตากล้องของคว่ำแล้ว
ไม่พอพอมันพอมันหลุด
พ่อช่วยพ่อช่วยพ่อ
เป็นไงวะโยก ไหวเปล่า รถคว่ำแล้ว ลงก็ไม่ได้ เอาเอาตั้งดีๆตั้งดีๆ
ไอ้จัดโค้งแรกความแล้ว
ขี่ยังไงไว้คว่ำ
ไม่อยากถ่าย
ไหวไหมได้ยกนั้นไหวเปล่า
Rain is falling like rhinestones from the sky.
น้ำเหลือเหรอ
มึงดูดิ มึงช่วยดูน้ำในหัวกูดิ
กูใส่น้ำไปเปล่า
มีเยอะกูว่าขี่ง่ายเหลือเกิน
โอ้ยเย้
ไหน
แพ้เขาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเส้นทางอีกยาวไกลว่ะ
เดี๋ยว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 
ประสบการณ์มันต่างกัน
มันต้องเหลือสักหยดสองหยดแล้วว่ะ
รถรถกูเหม็นนะ
เหม็นไหมเหม็น
เปรี้ยว
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เหม็นไหม
เปรี้ยว
เหม็นเปรี้ยว
ไม่ใช่
ฮะ
เหม็นเปรี้ยวเลย
ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยากซูมเหงื่อพี่หน่องเลยเหงื่อ
เหงื่อเลยน้ำ
น้ำโอ้โห
หน้าเหนียวหมดเลยเนี่ย
มามา
เนอยู่ไหนเนี่ยเนกูเนี่ย
พี่จานรอน้องด้วย
ไป
โอ้ยสัตว์ โอ้ยทางอย่างเหี้ยเลย
ดูทางทุกคนอาจจะคิดว่า มันไงอะ พี่ทำกับแฟนพี่อย่างนี้ได้ไง
อะไรเนี่ยมันลูกหลุดแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว
วันนี้รับมันไม่ไหว
เอ้ย น้ำหก เอ้าผู้หญิงอะ ผู้หญิงไปไหนอะ
ผู้หญิงฆ่าผู้หญิงฆ่าใครทำแฉะ เฮ้ยโอมยังอยู่เปล่า แล้ว มึงไปแอบเล่นข้างทางกันมาเหรอ
คนป่าข่มขืน
มึงไปแอบไปแอบทำอะไรข้างทางมากัน ไม่ตายแล้ว
คนป่าข่มขืนเหรอ
โอ้ตายแล้ว
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไป
มึงไม่มาขึ้นมาด้วยกันวะ
ไอ้ดองมันขี่ไม่รอกูเลย
ไอ้ขามายังรักกันอยู่เลย
เฮ้ยช่วยดูน้ำพี่หน่อยวะถึงไหนวะมึงเหลือเยอะวะ
เหลือเต็มเลย
เหลือเต็มเลยใช่ป่ะอุ่นใจเฮียยังไงกูก็ชนะน้ำกูเหลือเยอะ ไป
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ไป
นี่มึงแข่งรถหรือแข่งวิ่งเนี่ยเอาไม่รอกูเลย
เจ๊
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ป้าผ่านสนามหลวงมาสิบกว่าปีป้ายังมาเจอวันนี้ป้าเลย
รู้งี้กูติดรถเขาลงไปดีกว่าเมื่อกี้
ยอมแพ้เลยเหรอ
ยอม
มึงจะยอมได้ยังไงโอ้โอ้ไปเก็บแก้วเรามาก่อน
มันเก็บมาแล้ว
โอ้โหขนาดป้านะประสบการณ์ขนาดนี้นะป้ายังกลัวเลย
ตายเยี่ยวเยี่ยวแล้วเฮ้ยคอหักกลับด้านเลยอ่ะ เฮ้ยโหเลย ยัง
ยังไม่ตาย
ยังไงมานอนทำไมตรงนี้เนี่ย
ไว้ก่อน
กูเหนื่อย
เพราะมันมันมาเร็วจัดไง
รู้ยังอ่ะทำไมกูถึงไม่อยากมาถอน
ไหวป่ะลูก
ไหวครับไหว
เฮ้ยมึงอ่อนแอกว่ารถเขาไม่ได้นะ
เออรถเขาดี
นี่แต่รถเขาแรงจริงโอ้โห
เป็นไงล่ะ
รถเขาไม่ได้นะ
นิ่มด้วย
แรงสุดยอดเลย
เฮ้ยเสียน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 
เออไปต่อลูกปะ
มึงเสือกเลือกใครไม่เลือกมึงเลือกไอ้ดอก
สุดยอด นึกว่าจะตื่นเต้นไง ที่เขาบอกว่าผู้หญิงชอบคนเลวไงจะตื่นเต้นไง
ไงล่ะแล้วกงแก้วแม่ก็ไม่เอาแล้ว แก้วน้ำสะอาดเลย
ไป
ไหนตัวเองบอกจะมาพาเขามาจุกๆไง
นี่ยังจุกไม่พออีก
พาเขามาจุกๆไง พาเขามาจุกๆไง
เสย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  เสย เสย
เนี่ยจุกขนาดนี้เหลือแล้วเนี่ย จะเอาจุกขนาดไหนเนี่ยโอ้โหนี่ลำไส้นี่ลำไส้ใหญ่กับลำไส้เล็กนี่รวมกันนะ
ขยำรวมแล้ว
ดูไข่ดิ
พี่คะเดี๋ยวหนูยืมสายน้ำมันหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
เหงาไหมคะอยู่แถวนี้
ไม่ใช่เหงา
ไม่เหงาเลย เจอมึงเนี่ยไม่เหงา
เหงาไหมครับ
ไม่เหงาเลย
ปวดเสื้อด้วยปวดเสื้อ
อ่อยอ่อยอ่อย
พี่ใจเย็นพี่หยิบปืนแล้ว
โทษครับโทษครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่ไหวแล้ว
หนู
ชีวิตแล้ว
นั่งให้ดีสิลูก รถเขาออกจะนุ่มเบาะออกจะใหญ่
โอ้แพ้เลย
Let me take a selfie.
โอเคค่ะตอนนี้เรา เขากระโจมเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเหี้ยน้ำเต็มขอก่อน มีมีที่เทไหมเยอะสุดเลย
อ่ะดูจ้า
ใครเยอะสุดไม่มีเลย
สรุปก็คือ
ไม่มีใครมีสักคน ไม่เป็นแม่งแล้ว
ไม่เป็นเฮ้ยเฮ้ยใส่กับก้อนใส่กับก้อนใส่กับก้อน
สรุปก็คือ
แต่นี่
ทุกคนที่ใช้ จี พี เอส เข้ามานะคะที่ใช้ จี พี เอส ขึ้นมา
เก่งทุกคน
ทุกคนขึ้นได้หมดทุกคน
เป็นหนึ่งหมด
แต่น้ำไม่เหลือทุกคนเหมือนเท่าเท่ากับทุกคนชนะหมดทุกคนค่ะ
เอาชีวิตรอดขึ้นมาได้
ใช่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 ไหม
ไม่มีใครเอาขึ้นมาหรอก
บูมค่ะสามสองหนึ่งไป
เยี่ยมจริงจริง
เยี่ยมจริงจริง
คูบ
อะไรเนี่ยเอาละครับ
ขี่แทบตาย
อยากได้รถดีๆขี่อย่างนี้นะครับ จี พี เอ Grok แนะนำเลย
เฮ้ยขี่ดีขี่ดี
ดาวศูนย์บาท
ผ่อนเป็นไง
ผ่อนเดือนละไม่ถึง สองพัน อ่ะ บอกแล้วเราใช้ดูจะใช้ในเมืองขับเข้าป่าเข้าสวน
คงจะสุดแล้วล่ะ
ขับขึ้นเขา อะไรทำไปได้ไง
โอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอ่าโอเคค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เจอใหม่พี่หน้าครับ